สวัสดีครับ อยู่กับผม BOY ยอดศิลป์นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาทำแบบสอบถามวัดความเข้าใจอัตราการรับงานและอัตราการยกเลิกงานนะฮะรถจักรยานยนต์ของ Grab นะฮะคะแนนเต็มคือ 17 นะครับ ก็คือผ่าน 10 ข้อขึ้นไปมั้งประมาณนี้ <laughs> ซึ่งผมตอนนี้กำลังโดนอยู่นะฮะยกเลิกกดยกเลิกงานเยอะเกินไป ก็เลยเขาต้องมาให้ทำแบบสอบถามนะครับ เขาเคยเตือนมาครั้งแรกครั้งที่ 2 แล้ว แล้วก็ครั้งที่ 3 ปุ๊บเขาไม่เตือนนะฮะเขาให้ทำแบบสอบถามเลยแล้วเรามาทำพร้อมๆกันนะครับ อันนี้คือผมทำแล้วนะ เดี๋ยวผมเอาคำตอบมาให้เพื่อนๆนะคะ ใครจะลอกคำตอบก็ดูจาก YouTube ผมได้เลยนะ นี่ฮะ มันก็จะประมาณนี้ มันก็จะให้อ่านก่อน มันก็จะให้เราอ่านอ่านอ่าน พอเราอ่านความเข้าใจเลยใช่ไหมครับ แล้วก็มาทำแบบสอบถามนะครับ เพื่อนๆทุกคนก็ตามผมเลยนะ เดี๋ยวผมจะไปแบบเร็วๆเลยนะฮะ แบบสอบถามความเข้าใจอัตราการยกเลิกงานของรถจักรยานยนต์นะครับ เกณฑ์การผ่าน 8 ข้อขึ้นไปจาก 12 ข้อนะครับคำถามแรกนะฮะ หาก partner รับงานแล้ว แต่ได้ทำการยกเลิกงานภายหลัง จะก่อให้เกิดผลกระทบใดนะครับ กาข้อนี้ไปเลยครับ ส่งผลให้ระบบทำให้อัตราการยกเลิกงานสูงเกินกว่าเป้าหมายกำหนดนะครับ ข้อที่ 2 หาก partner มีความจำเป็นต้องยกเลิกงาน ควรระบุเหตุผลอย่างไรนะครับ กาข้อนี้ไปเลยครับ เลือกเหตุผลในการยกเลิกที่ตรงตามความเป็นจริงเท่านั้นนะฮะ ข้อที่ 3 นะครับ ระบบจะประเมินอัตราการยกเลิกงานทุกวันอะไรนะฮะ กาข้อนี้ไปเลยครับ วันจันทร์ครับ หากได้รับข้อความเตือนในกรณี สามารถรักษาคะแนนได้ตามเป้าหมาย partner จะต้องปฏิบัติอย่างไรนะฮะกาข้อนี้ไปเลยครับ กระตือรือร้นในการรับงานเพิ่มมากขึ้นครับ และต้องพยายามยกเลิกงานให้น้อยที่สุดนะครับ ข้อนี้ครับ เป้าหมายในการรักษาอัตราการยกเลิกงานคือเท่าใดนะฮะระยะเวลา 7 วันนะครับ ต้องไม่สูงกว่า 10% นะครับ ภายใน 7 วันต้องไม่สูงกว่า 10% ถ้าสูงกว่า 10% ก็ต้องมาทำแบบสอบถามเหมือนผมนี่แหละครับ <laughs> หากท่านมีอัตราการยกเลิกงานเป็น 11% เป็นครั้งที่ 2 ท่านต้องทำอย่างไรนะครับ กาข้อนี้ไปเลยครับ พยายามไม่ยกเลิกงานและรักษาคะแนนให้อยู่ในเกณฑ์นะครับ ประมาณนั้นนะข้อนี้นะครับ คะแนนการยกเลิกงานจะถูกคำนวณนับย้อนหลังกี่วันไปกี่วันนะฮะ กาข้อนี้ไปเลยครับ ย้อนหลังทุกๆ 7 วันนะครับ 7 วัน reset ใหม่ 7 วัน reset ใหม่นะครับ หากต้องการหยุดและลบล้างการตักเตือนที่ได้รับ partner จะต้องรักษาคะแนนให้ อยู่ในเกณฑ์ ในระยะเวลาเท่าใดนะฮะกาข้อนี้ไปครับรักษาคะแนนให้อยู่ในเกณฑ์เป็นระยะเวลา60วันนะครับ ภายใน60วันนะครับให้คะแนนดีๆอ่ะประมาณนั้นเราก็รู้กัน แต่เราก็ยก <laughs> ข้อนี้นะฮะในกรณีที่รับข้อความตักเตือนในเรื่องอัตราการยกเลิกงานสูงเกินกว่าเกณฑ์กำหนดนะคะ partner จะต้องปฏิบัติอย่างไรครับกาข้อนี้ไปครับ จะต้องพยายามยกเลิกงานให้น้อยที่สุดและตั้งใจส่งงานให้สำเร็จเสมอนะครับ ข้อนี้นะครับ หากท่านได้รับข้อความเตือนครั้งที่1หลังจากนั้น60วันมีอัตราการยกเลิกงานเกินกำหนดท่านจะรับข้อความเตือนต่อไปนะฮะว่าอย่างไรนะครับ ข้อความเตือนครั้งที่1นะครับกาข้อนี้ไปเลยฮะอย่าไปกาข้ออื่นนะ อ่านดีๆหากท่านได้รับข้อความเตือนครั้งที่1หลังจากนั้น60วัน มีอัตราการยกเลิกงานเกินกำหนดท่านจะได้รับข้อความเตือนว่าอย่างไรนะครับ กาข้อนี้นะฮะระวังหลงนะ ข้อความครั้งที่1นะครับ เราไปข้อนี้กันเลยดีกว่า การกระทำของ partner ท่านใดต่อไปนี้ถูกต้องที่สุด ในเรื่องการยกเลิกงานนะครับ จิวมักจะหลีกเลี่ยงการยกเลิกงานโดยไม่จำเป็นและยกเลิกงาน ด้วยตนเองโดยใส่เหตุผลที่ตรงกับความเป็นจริงฮะไม่จริงหรอกมึงให้กูไปรับแบบ3โล4โลเงี้ยกูยกฮะ <laughs> ใช่ไหม เรามาข้อนี้นะฮะหาก partner มีอัตราการยกเลิกงานเกินกำหนด หรือใส่เหตุผลยกเลิกงานไม่ตรงกับความจริงมากกว่า3ครั้งขึ้นไปท่านจะได้รับข้อความเตือนอย่างไรนะครับ กาข้อนี้ไปนะครับ ข้อความระงับสัญญาณชั่วคราวนะครับมันจะส่งมาแน่นอนครับ เรามาข้อนี้กันเลยดีกว่า หาก partner เพิกเฉยต่อการรับงานหรือไม่สามารถกดรับงานได้ทันเวลาจะก่อให้เกิดผลกระทบหรือไม่นะฮะ กาข้อนี้ไปครับ ส่งผลกระทบ ทำให้คะแนนการรับงานลดลงต่ำกว่าเกณฑ์ที่กำหนดนะฮะ เรามาข้อนี้กันเลยดีกว่านะครับ เกณฑ์ในการรักษาคะแนนการรับงานคือเท่าใด ในระยะเวลา7วันนะครับต้องไม่ต่ำกว่า50นะครับ ต่ำกว่า50คุณโดนสวดนะฮะ เรามาข้อนี้กันเลยดีกว่าหาก partner ไม่พร้อมรับงานไม่สะดวกรับงานหรือว่าติดธุระทำอย่างไรควรทำอย่างไรนะครับ กาข้อนี้ไปเลยค่ะ เปิดออนไลน์นะคะเมื่อรับงานเมื่อพร้อมให้บริการเท่านั้นนะคะมือลั่นก็ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวนี้จะมีกฎใหม่นะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายกฎหมายให้ฟังด้วย นะฮะ <coughs> ข้อนี้ครับ หาก partner มีคะแนนการรับงานต่ำกว่าเกณฑ์ เป็นครั้งที่ 3 ท่านจะได้รับข้อความอย่างไรนะฮะ นี่เลย ข้อความระงับสัญญาณเพื่อทำแบบสอบถามนะครับ กาข้อนี้ไปเลยครับ ยังไงก็ถูกครับ เรามาข้อนี้กันเลยดีกว่า อัตราการรับงานและอัตราการยกเลิกงานในข้อใด คือคะแนนที่ดีที่สุดนะครับ อัตราการรับงานเป็น 100% และอัตราการยกเลิกงานเป็น 0% นะครับ มีใครทำได้บ้างครับ <laughs> นะฮะ นี่ครับ กรุณาอ่านรายละเอียดก่อนส่งแบบสอบถามนะครับ แบบสอบถามจำนวน 17 ข้อ การผ่านคือ 10 ข้อขึ้นไปนะครับ ระยะเวลาในการเปิดระบบนะครับทำการเปิดระบบทุกๆวันทำการ หากท่านทำแบบสอบถามเข้ามาก่อน 18 นาฬิกานะฮะท่านจะได้รับการเปิดระบบภายใน 19 นาฬิกา หากทำแบบสอบถามหลังจาก 18 นาฬิกา ท่านจะได้รับการเปิดระบบในวันถัดไป โดยไม่ต้องติดต่อ call center หรือว่ายื่นอุทธรณ์อะไรเลยนะครับ 3 นะครับ กรณีมีการตรวจพบในครั้งต่อไปบริษัทอาจพิจารณาบทลงโทษที่สูงขึ้นนะครับ เมื่อคลิกยอมรับและเงื่อนไข จะถือเป็นการแสดงว่าคุณยอมรับและคุณได้อ่านข้อเข้าใจ ข้อกำหนดและเงื่อนไขนะครับ ยอมรับข้อเงื่อนไขเนี่ย พอเราติ๊กไปปุ๊บ มันจะส่งไปเลยนะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือเฉลยครับ ประมาณนี้ มีอะไรสงสัยก็บอกได้นะฮะ เนี่ย เห็นไหม เห็นไหม เนี่ย <laughs> ประมาณนี้แหละเพื่อนๆ ใครเจอวิกฤตเดียวกันก็มาดูเฉลยผมได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ